รีบจองก่อนปรับราคาบ้านใหม่แกะกล่อง บ้านสวนพร้อมอยู่ หน้าบ้านมองเห็นวิวเขาชัดๆ พื้นที่ใช้สอยภายในบ้านประมาณ 80 ตารางเมตร 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว และระเบียงหน้าบ้าน สร้างอยู่บนเนื้อที่ 107 ตารางวา พิกัดอยู่ที่ตำบลเขาพระ อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วกับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆ บ้านราคาถูกๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ ช่องนี้ไม่มีการบวกราคาหรือว่า turn ราคา แม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ ทุกคนคะตอนนี้โอมาอยู่ในบ้านสวนที่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกนั่นเองนะคะบ้านหลังนี้สร้างอยู่บนเนื้อที่ 107 ตารางวา และอีกหลังหนึ่งคืออยู่ด้านหลังนะคะ ซึ่งเป็น2โฉนดสร้างอยู่บนเนื้อที่ 178 ตารางวา ราคาก็จะแตกต่างกันนะคะ แต่ว่าตัวบ้านเนี่ยคล้ายๆกันพื้นที่ใช้สอยประมาณ 80 ตารางเมตรเท่ากันนะคะ หลังนี้ออกเป็นสีเหลืองตอนนี้เราตกแต่งปูยงปูหญ้าจัดสวนปลูกต้นไม้ทั้งหมดพร้อมที่จะเข้ามาอยู่อาศัยเรียบร้อยแล้วนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เราล้อมรั้วให้ทั้ง4ด้าน มีประตูเข้าออกเรียกได้ว่าอยู่แบบมีความเป็นส่วนตัวมากๆเลย หลังบ้านนะคะ ตรงนี้ด้านหลังโอ้ไม่ใช่หลังบ้าน มีเพื่อนบ้านที่น่ารักด้านหลังก็มีเพื่อนบ้านเช่นกันนะคะ มีติดถนนนะคะทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังสะดวกสบายกับการเข้าออกมากๆเลย ตรงนี้อยู่เป็นส่วนตัวหน้าบ้านจะมองเห็นวิวเขาพิกัดตรงนี้อยู่ที่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายก สามารถจอดรถหน้าบ้านได้นะคะ 1-2 คัน ถนนสาธารณะเข้าออกสะดวกสบาย น้ำพร้อม ไฟพร้อม บ้านพร้อมอยู่ มีบ้านเลขที่ให้นั่นเองนะคะ บ้านหลังนี้สร้างอยู่บนเนื้อที่โฉนดเนาะ107 ตารางวาโฉนดคุดแดงนะคะ เอกสารสิทธิ์คือพร้อมโอนได้เลยนะ มีประตูเลื่อนนะคะ ด้านหน้าแบบนี้ทุกคนเห็นไหม ภายในบ้านนะคะทุกคนพื้นที่ใช้สอยประมาณ 80 ตารางเมตรเนี่ยมี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถง และมี 1 ระเบียงพร้อมกับม้านั่งนะคะ เราสามารถเดินรอบบ้านได้แบบสะดวกเท้ามากๆ เทพื้นคอนกรีตไว้ให้นะคะ ซึ่งรอบบ้านเลยจัดสวนปลูกต้นไม้ต้นไม้ทั้งหมดเนี่ยเราจะแบ่งกันทั้งหมดนะคะ ประมาณ 3 ส่วนด้วยกัน ก็จะมีนะคะไม้ดอกไม้ประดับ แล้วก็ผลไม้ แล้วก็ส่วนครัวนะคะ นี่คือถนนสาธารณะหน้าบ้านความกว้างประมาณ 5 เมตรนะคะ ตรงนี้เป็นพื้นที่แบบว่ามีเพื่อนบ้านล้อมรอบบรรยากาศน่าอยู่มากๆเลยทุกคน ห่างจากฟิวเจอร์พาร์คมาถึงหน้าบ้านของเรานะคะ ระยะทางเพียงแค่ประมาณ 79 กิโลเมตรเองนะคะ ล้อมไปด้วยอบต.สถานีอนามัยนะคะ แล้วก็เพื่อนบ้าน สถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้เขาพระเยอะมากๆเลยนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวแบบธรรมชาติมองเห็นวิวเขาเห็นไหมสวยมากๆเลยนะคะ ทุกคนแล้วหน้าบ้านของเราคือเข้าออกสะดวกสบายแบบสุดๆเลยนะ หลังบ้านก็มีเพื่อนบ้านด้วยนะ ทุกคนสนใจรีบมาจับมาจองกัน ตอนนี้โอรีบมาไลฟ์ให้นะคะ หลังจากที่โอกลับจากต่างประเทศ เพื่อนะคะให้ FC ของโอเนี่ยได้รับของที่แบบราคาถูกที่สุด แล้วก็เป็นแบบงานที่พรีเมียมดีที่สุดเลย เรามีให้เลือก2หลังก่อนที่ปรับราคาทุกคนรีบมาจับมาจองมาเป็นเจ้าของกันนะคะ อย่างหลังที่โอพาไปชมตอนนี้คือเป็นหลังสีเหลืองเนี่ยพื้นที่ทั้งหมดคือตามโฉนดนะ107 ตารางวาจัดสวนปูหญ้าปลูกต้นไม้นะคะ ข้างในติดแอร์ให้เรียบร้อยแล้ว ทุกคนมาดูกันนะคะ หลังจากคลิปนี้ถ้ามีคลิปใหม่ออกเท่ากับปรับราคาแล้วนะ นั่นแปลว่าเจ้าของเนี่ยให้โอปรับราคาเป็น 1,890,000 บาท จากราคา 1,690,000 บาท แต่เจ้าของก็อาจจะมีการเพิ่มในเรื่องของเฟอร์นิเจอร์อะไรมานิดๆหน่อยๆไม่ได้เยอะนะคะ แต่ซื้อตอนนี้คุ้มกว่า ยังไม่มีเฟอร์นิเจอร์ก็จริงแต่มีแอร์แล้วติดผ้าม่านทั้งหลังให้เรียบร้อยทุกอย่างคือพร้อมเข้ามาอยู่ได้เลย ในราคาเพียงแค่ 1,690,000 บาท ที่ดินพร้อมบ้าน บ้านใหม่แกะกล่องบ้านสวนที่น่าอยู่มากๆ มีเพื่อนบ้านที่น่ารักขนาดนี้ทุกคนถ้าเราไม่รีบจองเนี่ยคือจะพลาดมากๆเลยเนี่ยและหน้าบ้านของเรานะคะ แม้ว่าจะเป็นถนนหินคลุกแบบนี้ ทุกคนด้านหลังตรงนี้นะคะ จะมีถนนลาดยางนะนี่อยู่ตรงนี้ ขับรถเข้ามาสักประมาณไม่ถึง100 เมตร50 เมตรได้นะคะ แค่นี้เองเนี่ยค่ะถนนอยู่ตรงนี้นะคะ สะดวกสบายมากๆ สนใจรีบมาดูนะ ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่มีที่ดินแบ่งขายที่ดินจัดสรรอีกหลายๆแปลงเลย ฉะนั้นถ้าเราซื้อตอนนี้ยังไม่ใช่ชุมชนใหญ่มาก แต่อีกหน่อยจะมีเพื่อนบ้านเยอะ มีชุมชนเยอะ ฉะนั้นตรงนี้ราคาแบบนี้ไม่น่าจะได้แล้วนะ ตอนนี้ยังได้ราคานี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆ ทุกคนรีบมาจับมาจองมาเป็นเจ้าของกันนะคะ นี่ บรรยากาศดีดีน่าอยู่มากๆเลย ไปเดี๋ยวพาทุกคนไปชมภายในบ้านก่อนดีกว่านะคะ ว่าลักษณะโดยรวมในพื้นที่ตรงนี้เป็นยังไงรีบมาดูกันค่ะ บรรยากาศยามเย็นทุกคนค่ะอุพร้อมจะพาชมภายในพื้นที่บริเวณบ้านหลังนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะเริ่มจากถนนสาธารณะด้านหน้าบ้านนะคะ ซึ่งถนนตรงนี้ กว้างโอไม่แน่ใจนะ5หรือ6เมตรนะคะ แต่ที่แน่ๆคือเป็นถนนหนทางที่เราเข้าออกสะดวกสบายมากๆ น้ำพร้อมไฟพร้อมบ้านพร้อมอยู่ใหม่แกะกล่อง มองเห็นวิวเขาแบบนี้นะคะ อยากได้บ้านราคาถูกมองเห็นวิวสวยๆอยู่ใน ชุมชนนะคะท่ามกลางธรรมชาติที่ล้อมโอบล้อมเราอยู่แบบนี้นะคะ และที่สำคัญคือเพื่อนบ้านน่ารักมากๆ เรามีบ้านอยู่2หลังนะคะ ทุกคนสนใจหลังไหนก็จองหลังนั้นได้เลยนะคะ ก็คือจะมีหลังนี้นะคะ สีเทา ตรงนี้ก็คือจะเป็นพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย178 ตารางวานะคะ178 ตารางวาหรือเกือบๆครึ่งไร่เนาะราคา 2,350,000 บาท ล้อมรั้วทั้ง4ด้านเรียบร้อยแล้วก็มีการนะคะจะส่งจะสวนให้ทั้งหมดนะคะ เหมือนกับหลังที่โอจะพาชม เป็นตัวอย่างไปก่อนหลังนี้ยังทำเสร็จไม่แบบเรียบร้อยดีเท่าไหร่แต่ก็คือให้รู้ว่าพื้นที่ตรงนี้จะกว้างกว่าราคาก็เลยจะแพงกว่าคือ 2,350,000 บาท หรือเราอยากจะได้แค่บ้านกับพื้นที่นะคะ ก็คือ89 ตารางวานะคะ ก็คือจะเป็นประมาณ เท่าบ้านนะคะ ราคา 1,690,000 บาท เท่ากับหลังที่โอจะพาชมจัดสวนให้ทั้งหมดเลย เพราะว่าตรงนี้เป็น2โฉนดนะคะ89 89 เราเอาทั้งหมดก็ได้ หรือเราจะเอาแค่หลังเดียวก็ได้นะคะ หรือจะซื้อแค่พื้นที่ตรงนี้ก็ได้ เพื่อจะเข้าออกจากบ้านหลังนี้คือได้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถนนหนทางหน้าบ้าน มีเพื่อนบ้านนะคะ ต่อจากเราไปเห็นไหมคะทุกคน โอนเน้นและตั้งใจพาชมเวลานี้เพราะว่าเป็นบรรยากาศที่ดีดีนะคะนี่ หน้าบ้านนะคะมีประตูเลื่อนแบบนี้นะคะ แล้วก็ล้อมไปด้วยรั้วลวดหนามรอบบ้านเสร็จเรียบร้อยมีความปลอดภัยมีความแบบว่า เป็นส่วนตัวมากๆเลยนะคะปลูกต้นไม้นะคะ วางระบบน้ำ รดน้ำนะคะ เป็นก๊อกน้ำแล้วก็มีฝักบัวฉีดได้เลย มีอยู่ฝั่งละ3จุดนะคะ ฝั่งนู้น3จุดฝั่งนี้3จุดมีอยู่ทั้งหมด6จุดด้วยกันปลูกต้นไม้นะคะ อันนี้คือไทรเกาหลี บ้านสีเทาก็สวยนะทุกคนแล้วแต่ชอบค่ะไม่ได้บังคับลูกค้าว่าจะต้องซื้อหลังไหนนะคะ แต่ว่าทั้งหมดเราจะทำให้เหมือนกันคล้ายๆกัน นี่คือจะเป็นหลังสีเหลืองนะคะ ซึ่งหลังนี้ พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดประมาณ80 ตารางเมตร เทพื้นคอนกรีตรอบบ้านสามารถเดินเข้าออกได้แบบสะดวกสบายแล้วก็ปลูกต้นไม้ไว้นะคะ มีทั้งไม้ดอกไม้ประดับผลไม้ผักสวนครัวมีต้นไม้อยู่3ชนิดด้วยกันนะคะ พื้นที่ตรงนี้เราสามารถจอดรถได้นะ 1-2 คัน ถ้าเอาแบบหลวมๆสบายๆก็1คันนะคะ แต่หน้าบ้านเราก็จอดได้นะทุกคน ด้านหน้านะคะ มีต้นไม้ใหญ่อยู่1ต้น ซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นต้นแคนานะคะ แล้วก็ปลูกล้อมด้วยต้นเตยหอม ภายในบ้านหลังนี้นะคะ ข้างในจะมี2ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องโถง1ห้องครัวแล้วก็1ระเบียงด้านหน้า สามารถเดินรอบบ้านได้ปลูกต้นไม้สวยมากๆเลยทุกคนดอกเข็มทองนะคะ ดอกแบบเยอะๆนะ นี่ ต้นไม้ผลไม้ที่ปลูกไว้มีอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากทุเรียนแล้วกันนี่ทุเรียนต้นใหญ่นะ ไม่กี่ปีก็ได้ทานผลผลิตแล้ว มีอยู่ 3 ต้นนะคะ ต้นไม้ทุกต้นขึ้นอยู่กับการดูแลของเรา ดูแลดีก็จะได้กินผลผลิตไวนะคะ มีมะม่วงค่ะออกดอกแล้วนะทุกคน มีมะปรางหวาน มีละมุด ชมพู่ ขนุน มะเฟืองส้มโอนะคะ มะกรูด มะนาว ฝรั่งนะคะ มันเบอรี่ค่ะทุกคนนี่ ปลูกไว้ให้เรียบร้อย มองเห็นวิวเขาอากาศดีดีนะคะ สนใจต้องรีบเลยนะทุกคน ถ้าไม่รีบเนี่ยคงจะพลาดโอกาสนี้ไปอีกนานเลย ไม่รู้เราจะเจอกันเมื่อไหร่นะคะ จุดรดน้ำสายยางอันนี้ความยาวประมาณ 10 เมตรต่อ 1 จุดทั้งหมดมีอยู่ 6 จุดด้วยกันนะคะหญ้าอาจจะมีความแบบว่าแห้งบ้างอะไรบ้างนะคะ ทุกคนไม่เป็นไรเดี๋ยวดูแลให้มันเขียวเหมือนเดิมนะคะ หลังบ้านตรงนี้มีต้นมะม่วงใหญ่ 1 ต้นนะคะ ตอนนี้ดอกเยอะมากๆเลยทุกคนพร้อมจะได้กินลูกแล้วนะคะนี่ มีการล้อมต้นไม้ให้อยู่ในสัดส่วนของมันนะคะ มีต้นส้มโอค่ะนี่ มะกรูดฝรั่งฝรั่งอันนี้คือของเปาซื้อนะคะ ซึ่งเป็นฝรั่งไส้แดง หลังบ้านนะคะ เราล้อมด้วยต้นไทรเกาหลีเขียวขจีเลย แล้วก็ปลูกต้นสวนครัวต่างๆ ทุกคนดูสิเป็นสวนที่น่ารักมากๆเลยอะโอ้ถูกใจชอบใจมากๆนะคะ แล้วก็รอบบ้านเรามีการเทคอนกรีตไว้ทุกคนเห็นไหม แล้วภายในบ้านนะคะ ทุกคนตอนนี้ติดแอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วทั้ง 3 ตัว ทุกคนรีบมาจับมาจองกันก่อนที่เราจะพลาดโอกาสนี้เจ้าของจะปรับราคาค่ะ โอกลับจากต่างประเทศหลังจากแบบเที่ยวปีใหม่ไปแบบฉ่ำๆแล้วนะคะ โอต้องรีบเข้าบ้านหลังนี้เพราะว่านะคะเจ้าของจะปรับราคาหลังจากที่เพิ่มเฟอร์นิเจอร์นะคะ นิดหน่อยก็จะปรับเป็น 1,890,000 บาท ซึ่งราคาแพงกว่านี้ 200,000 บาท โออยากให้ FCO รับราคานี้ 1,690,000 บาทไว้จังเลยค่ะ ถ้าใครพร้อมก็รีบได้เลย ไม่พร้อมก็เลื่อนผ่านไปก่อนนะ ระบบน้ำใช้ภายในบ้านค่ะ มีถังน้ำนะคะ แล้วก็มีปั๊มน้ำ ระบบไฟทั้งหมดเรียบร้อยนะคะ ล้อมรั้วตรงนี้คือเราปลูกต้นหัวใจเศรษฐีไว้ข้างหน้าจะสวยมากๆนะคะ ข้างบ้านก็มีการปลูกหญ้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นแอร์ที่เราติดไว้ให้กับลูกค้าเรียบร้อย นี่ เราชมรอบบ้านก่อนนะ แล้วค่อยไปชมภายในบ้าน นี่คือสวนครัวค่ะ จริงๆแล้วบ้านหลังนี้นะคะ พื้นที่ทั้งหมดเนี่ย107 ตารางวานะคะ ตัวพื้นที่เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดง ติดถนนสองด้านแบบนี้ค่ะ มีเพื่อนบ้านด้านในอีกหลายหลังนะคะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็มีเพื่อนบ้าน บรรยากาศตรงนี้ร่มรื่นมากๆ มองเห็นวิวเขานะ นี่ น่าอยู่มากๆเลย ผักสวนครัวที่ปลูกอยู่ตรงนี้มีทั้งฟักเขียว ฟักทอง มีทั้ง มะระนะคะมะระหรือเปล่าไม่แน่ใจมะนาวค่ะถั่วฝักยาวมะเขือสะระแหน่ ผักชีฝรั่ง ต้นหอมมะเขือเทศสะระแหน่พริกนะคะเยอะแยะไปหมดเลย มีบันไดขึ้นลงหลังบ้านนะคะ1จุดเดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมภายในบ้าน แล้วค่อยออกมาเนาะอันนี้คือจะเป็นช่อง ระบายอากาศห้องน้ำนะคะ นี่คือสายยางนะคะ กล้วยหอมกล้วยเล็บมือนางอะไรไม่รู้มีอยู่หลายกล้วยนะคะ ถ้าต้นมันจะงามนี่คงจะสวยมากๆเลย รอบบ้านเราเดินได้แบบว่าสบายเท้ามากๆเลย เทพื้นคอนกรีตน่าจะประมาณ 80 เซนได้โดยประมาณนะคะ ไม่แน่ใจ แล้วก็มีการแอบจัดนะคะ สวนไว้ทางเดินนะคะ เห็นไหมเข้าบ้าน นี่ อันนี้คือระเบียงหน้าบ้านนะคะ บรรยากาศดีมากเลยอะทุกคน เสียงนกเสียงกานะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นพื้นที่ที่เราปลูกต้นไม้มงคลไว้นะคะ ส้มจี๊ดค่ะ ส่วนใหญ่คนชอบปลูกกันนะโอก็ไม่รู้ว่ามันคือมงคลยังไงทุกคน ลองไปช่วยหากันนะคะว่า ส้มจี๊ดเนี่ยคือมันมงคลในเรื่องของอะไรบ้างนะคะ แต่ที่แน่ๆทุกคนดูสิ ลูกเยอะลูกดกๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้พร้อมเก็บพร้อมกินแล้วนะคะ ทุกคน ใครที่ชอบกินเปรี้ยวๆนี้ต้องมาจัดแล้วนะ ทุกอย่างนะคะ การจัดสวนก็อยู่ในส่วนของมันนะคะนี่ ทางเดินนะคะ เดินมาจากที่จอดรถ ก็จะเป็นประมาณนี้ หญ้าแห้งบ้างอะไรบ้างไม่ต้องซีเรียสนะทุกคน เดี๋ยวยังไงโอก็จะมาทำให้ มีอยู่2หลังชอบหลังไหนจองหลังนั้นได้เลยนะคะ มีต้นไม้ใหญ่นะคะ ทุกคนเห็นไหม โอเคค่ะ ทุกคนการพาชม พื้นที่รอบๆก็จะประมาณนี้นะคะ ต่อจากนี้โอจะพาทุกคนนะคะ ไปชมภายในบ้านกันนะว่ามีอะไรบ้างน่าอยู่ขนาดไหน อันนี้คือจะเป็นต้นสนหอมกันยุงนะ ไม่รู้ว่ากันจริงไหมนะ แล้วก็มีต้นทุเรียนใหญ่ๆอยู่3ต้นค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภายในบ้านกันนะจ๊ะทุกคน ทุกคนค่ะ ตอนนี้โอพร้อมจะพาชมภายในบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครพลาดเสียใจแน่ๆเลยนะคะ นี่ เราจะไปชมภายในบ้านนะคะ ซึ่งข้างในคือพื้นที่ใช้สอยประมาณ 80 ตารางเมตร ด้านหน้าจะมีระเบียงเทอเรสนะคะ ประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นม้านั่งนะคะ โซนแอเรียที่เรา นั่งพักผ่อนบรรยากาศ ชมนกชมกาฟังเสียงนกเสียงกา ที่สำคัญคือวิวเขาล้อม มองไปทางไหนคือสวนเขียวขจีแบบนี้นะคะ อาจจะมีหญ้าแบบแห้งบ้างอะไรบ้าง ทุกคนไม่เป็นไรเดี๋ยวมาปรับให้มีความสวยงาม นี่คือวิวของหน้าบ้าน บรรยากาศแบบนี้ถ้าทุกคนไม่ซื้อเนี่ยจะพลาดเลยนะ เนี่ยดูสิ วิวเขาชัดๆมีพื้นที่จอดรถตรงนี้ เอาแบบจอดแบบสบายๆก็คือ1คัน แต่ถ้าจอดแบบแคบๆหน่อยก็คือจะได้2คันนะคะ เรื่องตรงนี้ก็คือ มีอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปดู ทุกคนรีบมาจองนะ โอ้ยอยากให้ FC ของโอได้จังเลย บ้านหลังนี้ในราคาณตอนนี้นะ 1,690,000 โอกลับจากต่างประเทศโอรีบเข้ามารีวิวเลยได้ข่าวว่าเจ้าของจะปรับเป็น ในราคา 1,890,000 บาท เนื่องจากว่าตรงนี้เจ้าของบอกว่าอุ้ยสร้างไปเยอะมากๆแล้วทุกอย่างคือแบบทำดีเลยและตรงนี้ 1,890,000 บาทถ้าเพิ่มนะถ้าปรับราคาคือเขาก็จะมีการเพิ่มเฟอร์นิเจอร์ให้ไม่ได้มากหรอกค่ะแต่ก็คือพอจะมีบ้างณตอนนี้รีบมาจองโอต้องรีบรีวิวเพราะว่ายังให้ราคา 1,690,000 บาทอยู่เนาะอันนี้คือจะเป็นห้องโถงตอนนี้คือพัฒนาเสร็จภายในบ้านเนี่ยเพิ่มแอร์มา3ตัวนะคะมาอยู่ได้สบายๆเลยซื้อวันนี้เข้าอยู่ได้ทันทีมีแอร์ทุกอย่างจบแล้วติดผ้าม่านให้ทั้งหลังเรียบร้อยแบบนี้จริงๆแล้วห้องโถงเนี่ยเป็นห้องโถงที่ใหญ่มากมีผ้าม่านถึง2ชั้นเลยค่ะทุกคน นี่แล้วก็ฝ้าก็จะเป็นฝ้าหลุมแบบนี้มีไฟตั้ง5จุดนะ หน้าต่างรอบบ้านนะคะมีผ้าม่านติดให้ทุกจุดเลยตรงนี้จะมีอยู่2ห้องนอนด้วยกัน นี่เลยค่ะ นี่คือห้องนอนที่1ไม่มีห้องน้ำในตัวมองเห็นวิวเขานะคะห้องนอนที่2นะคะมีห้องน้ำในตัวตรงนี้ก็มองเห็นวิวเขาเหมือนกัน ทั้ง2ห้องนะคะห้องนอนมีติดแอร์ให้เรียบร้อยส่วนตรงนี้คือจะไปห้องครัวโอพาชมตรงนี้ก่อน ห้องนอนที่1ค่ะพื้นปูด้วยกระเบื้องแกรนิโตลายหินอ่อนแบบนี้ทั้งหลังเลยนะคะห้องนี้จะเป็นสีออกครีมครีมนะคะมีแอร์แถมให้เรียบร้อยในราคา 1,690,000 บาทมองเห็นวิวสวนหน้าบ้านมองเห็นวิวเขาแบบนี้ ทุกคนดูสิ บ้านหลังนี้ก็ยังขายอยู่นะอันนี้คือพื้นที่จะใหญ่กว่าเกือบครึ่งไร่ในราคา 2,390,000 บาทนะคะ นี่เลยแต่ก็จัดสวนให้เหมือนกันเลยนะทุกคนมี option ให้เลือกนะคะทุกคนอยากได้แบบไหนรีบมาดูเลยส่วนหลังนี้โอรีบอยากให้ลูกค้าโอได้เพราะว่าจะมีการปรับราคาขึ้นนะคะมาจองก่อนตอนนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะห้องนอนที่2ค่ะทุกคนค่ะนี่ สีอะไรทุกคนเดาไม่ต้องเดาเราเห็นอยู่แล้วสีเทานะคะเข้ากับพื้นบรรยากาศตรงนี้นะคะ ห้องนี้มีห้องน้ำในตัวมีแอร์ให้เรียบร้อยติดตั้งผ้าม่านเสร็จตรงนี้ก็จะมองเห็นวิวเขานะคะ ปั๊ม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 นี่ค่ะบรรยากาศรอบบ้านก็จะเป็นประมาณนี้ตามที่โอพาชมไปนะคะมีระบบน้ำนะคะเรียบร้อยมีแท้งน้ำเสร็จแล้วนะจ๊ะห้องน้ำในตัวเป็นยังไงลองไปดูหน่อยจ้า ใช้งานได้จริงนะคะทุกคนบ้านเป็นบ้านคอนกรีตพื้นผนังปูกระเบื้องทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยมีช่องระบายอากาศช่องแสงฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบไฟฟ้าแสงสว่าง1จุดค่ะจะมีกระจกสองหน้าส่องความสวยความหล่อนะคะมีที่วางของมีอ่างล้างมือล้างหน้าแปรงฟันได้นะคะคำว่าห้องน้ำจะต้องมีชักโครกมีสายฉีดล้างชำระ ตามที่ทุกท่านเห็นตรงนี้เลยมีการปูกระเบื้องนะคะเล่นลวดลายนิดหน่อยก็คือมีความสวยงามดูแบบมีความหรูหราในตัวเนาะ นี่มีที่แขวนผ้าด้วยนะคะประตูห้องน้ำก็จะมีลวดลายแอบแบบดูมีความแบบว่าไม่น่าเบื่อทุกคน ห้องน้ำมีที่อาบน้ำนะคะมุมนี้ก็จะเป็นฝักบัวอาบน้ำอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่2มีหน้าต่าง1ด้านผนังจะเป็นสีเทาๆแบบนี้บ้านหลังนี้บ้านใหม่ยังไม่เคยมีคนเข้ามาอยู่หรือว่าใช้บริการนะใครจะเป็นคนแรกใครจะเป็นเจ้าของโอ้นี่ลุ้นใจจะขาดเลยทุกคนต่อไปค่ะเราจะไปชมห้องครัวกันนะคะทุกคนนี่เลย ห้องครัวของเรานะคะมีเคาน์เตอร์ครัวแบบนี้แล้วก็ปูด้วยแกรนิตนะคะหินราคาแพงมากเลยอันนี้ตารางเมตรละประมาณ 3-4 พันเลยนะ ซึ่งเป็นหินแดงอินเดียนะคะ อันนี้ก็จะมีอ่างล้างมือนะคะอ่างล้างจานได้หมดเลยติดผ้าม่านไว้ให้ทั้งหลังเรียบร้อย ห้องครัวจะมีหน้าต่างหนึ่งด้านแล้วก็มีประตูออกด้านนอกเราสามารถไปทำครัวนะคะหรือว่าไปเก็บผักสวนครัวต่างๆได้เดี๋ยวพาชมเนาะเราชมตรงนี้ก่อนนะคะ เคาน์เตอร์ครัวนะคะมีประตูด้านล่างมีที่ใส่เตาแก๊สนะคะเราไปชมภายในห้องน้ำกันก่อนที่นี่มีห้องน้ำ2ห้องห้องนอน2ห้องห้องโถง1ห้องห้องครัว1ห้องนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะบ้านใหม่แกะกล่องนะคะใครจะเป็นผู้โชคดีในราคา 1,690,000 บาทหรือว่าจะเป็นผู้โชคร้ายที่จะได้ในราคา 1,890,000 บาทไม่รู้นะคะเดี๋ยวรอลุ้นกัน มีปูกระเบื้องนะคะเล่นลวดลายไว้ประมาณหนึ่งเนาะมีความสวยงามความหรูหราซ่อนอยู่ในตัวของมันมีหน้าต่างมีช่องลมช่องระบายอากาศหรือว่าช่องแสงภายในห้องน้ำมีเครื่องฉาบเรียบไฟฟ้าแสงสว่าง1จุดนะคะมีฝักบัวอาบน้ำปูกระเบื้องนะคะทั้งพื้นและผนังเต็มพื้นที่เลยค่ะทุกคน เข้ามาห้องน้ำจะต้องมีชักโครกมีสายฉีดล้างชำระอ่างล้างมือที่วางของกระจกแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีที่แขวนผ้าด้วยนะคะความสวยงามกระเบื้องก็เน้นสีขาวนะคะโทนขาวจะทำให้ไม่เบื่อแล้วก็ดูมีความแบบอบอุ่นแล้วก็หรูหราซ่อนอยู่ในตัวอันนี้ก็จะเป็นห้องครัวเราก็จะทำเป็นสีแบบออก ทึบๆนิดหนึ่งนะคะเพื่อแบบว่าเวลาที่มันเลอะเทอะจะได้ดูไม่ออกนะไปเดี๋ยวเราจะไปชมนะคะข้างนอกหลังบ้านที่โอพาชมไปแล้วเป็นสวนครัวนะคะแต่ว่าออกจากตัวบ้านเป็นยังไงเดี๋ยวพาดู ก่อนจะออกก็ให้ดูห้องโถงอีกเล็กน้อยห้องโถงตรงนี้ทุกคนค่ะเราสามารถแบ่งได้เป็น2โซนโซนนั่งเล่นนอนเล่นดูทีวีนะคะได้โซนหนึ่งแล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นโซนทำงานหรือว่าตั้งโต๊ะอาหารก็ได้เช่นกันนะราคา 1,690,000 บาทคุ้มสุดๆแล้วบ้านใหม่พร้อมสวนที่แบบสวยงามนะคะปลูกต้นไม้ผลไม้ไว้ให้ตามที่โอพาชมไปเบื้องต้นนะคะ พื้นอาจจะเลอะเทอะนิดหนึ่งเพราะว่าเราเดินเข้าเดินออกกันนะแต่ยังไงลูกค้าซื้อเนี่ยเราก็เช็ดให้เนาะ ทุกคนผักสวนครัว ออกมาจากห้องครัวรู้สึกปลาบปลื้มกับสวนครัวมากเลยตื่นเต้นอะเพราะว่าเราจะได้เก็บผลผลิตเร็วๆนี้มีเพื่อนบ้านเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นถนนทางเข้าออกสาธารณะนะคะถ้าเราจะเข้าออกตรงนี้ก็ได้นะแล้วก็เปิดช่องประตูออกไปได้ แต่ก็เข้าทางเดียวก็ดีแล้วค่ะเราจะได้ไม่ต้องอันนี้เยอะเนาะโอเคทุกคนการพาชมก็น่าจะประมาณนี้มีบันไดนะคะทางขึ้นลง1ขั้นนะคะ ราคา 1,690,000 บาท รวมค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้พิกัดอยู่ที่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกนะคะ ทุกคนรีบมาจับมาจองกันบ้านหลังนี้พื้นที่ตามโฉนดคือ 107 ตารางวา ส่วนตัวบ้านเนี่ยพื้นที่ใช้สอยประมาณ 80 ตารางเมตรนะคะ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว 1 ระเบียง แล้วก็เทพื้นคอนกรีตรอบแบบนี้นะคะ การพาชมก็ประมาณตามนี้เลยลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เรื่องของที่ดินพร้อมบ้านหลังนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชม ตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆบ้านสวยๆราคาถูกๆและที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินพร้อมบ้าน ราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆหลังอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ